Okay, อี่พลอยพี่น้องเนาะตัดผ่านมาก,กันอยู่ทงางบ้านหนองเ็ดเดี๋ยวตุ๊ดชิดสีถามก่อนถามเพิ่นก่อนว่าบ้านเพิ่นมีอันรถแท็กเตอร์บร่ฮนะเอาอยาไปกําลัางสีถามสบายดีอันบ้านชี่เจ้ามีอันรถรถแท็กเตอร์บร่บรถรถเกตรรถกวดนะนะบ้านใดมีพ่อหูบร่รถเกีรบ่รถแท็กเตอร์ ภูกระ่าูร่าบ้านบ้านปุงเอเขนทางนี่บ้วนปุบัชีอะไรอ้สีวลผู้แถวชีหัดเหย่างกูมนนมสีอไรดูนี่ผมมีเนะเขาบอกว่าพิษแล้วจ้ะสังแดงบอกพิษบ่อบ่บ่บอยอมไก่เติบได้ขันบัานสี่วลย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตัดภาพมาดูพี่ใส่เดอ้อทุกคนเอยทุงท่งไหายถุงนาจุดกลางทางแต่โมเมนต์อยู่เพื่อนน้องแดงได้พี่น้องบ้านดูบ้านนนยางพี่น้องเนาะทางออ,เองเงกเพื่อนน้องแดงกดอื่นเบิดพี่น้องเอยเนาะกะาขับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องเบิดสุขสุขคนพี่น้องบาว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอะไรอยู่ทาง ต่างประเทศี่น้องพ่พอ,พอกับตัวชิตปันสุกอีกแล้วไปน้องเอเนาะและน้องตุไซปันสุกสและน้องพามีพี่องไรเนาะสบายดีชนแมนเนาะ,าาน,ะน่นะน,นี่พี่น้องเนาะคือว่าตอนนี้ทางตุชิตและก็น้องพามีและก็น้องตุไซนี่ลมกันเพราะว่ากำลังสิเดินทางไปหาเอา,เอารถแท็กอร์บ่นองพามี กำลังจะเดินทางไปเอารถแท็กเตอร์เพื่อไปตามหาเพราะว่าอยู่บ้านน้องแดงนี่โบมี่พี่น้องแต่เพิ่นว่าอยู่ไซมีนะน้องเขามีมมบ้านเน้องเป็ดโหลดแล้วเราคลิปนะยังยังไรยังเฮิงอ่าเพราะว่าคือจริีๆแหลงน้องถาว่าสะใหอออ้อันน้อ,อ,งนองแดงไป วิ่งเต้นไปไปซอกไปหาเองนี่บุเป็นดอกทุกคนเลยเนาะบุเป็นลากาศพี่น้องเพิ่นก้าเวียคางานเนาะพี่น้องเพินน่นก้าตกกะลูกเข่าปลูกน้ำกบตีเพิ่นดอกเนาะยันโบอ,อันยันโบท,นทนันฝาทันฝนเป็นดองเลยแล้วมันยี่นี่ทางอันตัวชิดนี่กะสีซอยแบบ อ่านเต็มที่เนาะกำลังความมีนี่ทุกคนเห็นเนาะอันเดียวทานเดียวซีไปหารถมาเลยกะแต่เพื่อนจะเอาน้ำทรายให้เกาบ่หูนนเนาะกำลความมีเนาะอันข่าที่ว่าเพื่อนจะมาเพื่อนจะมาไทยเฮาไม่นาทุกคนก่าโอเคเนาะเดี๋ยวเพื่อเป็นบอกเป็นการเสียเวลาเดีทยวสิทิพา คนไปกันเลยพี่น้องนเนรอขี่รถไปนำแล้วก็ะดมกันไปนำอาจสะได้ไปเจอกันดูบน,น,นพูดเละเ<ไ>ด้นี่ทั้งน้านี่เพอว่าตอนนี้น้องพามีพันแหง่งไข่ขับรถหาสัญญาณ <c oughs> บัญชีหาอยู่ซ้ายพี่น้องเนาะช่างว่าโอรีของพามีเอาหาอยู่นี่บ่ฟองเด้ลูกฟองเด้เอาหาทางนี้มีบ่ทางนี้ชนนี้แหละ บ้านนี้ตอนนี้นี่เงินงบสั่งบ้านน้องแดงนี่เท่าไหร่น้องพมีตอนนี้มีสามสามหมื่นหกตัวนี้สามหมื่นหกพันบาทเลยสามหมื่นหกพันบาทตอนนี้นะถือว่าคิดว่าสิได้แต,ต่ซนะ้ำตั้งเสานะเบิ่งแลงเนาะกับทอ่อได้น้องพมีเอ้ยมีทอ่ออีกต้องอต้องได้ใสท่ใสทออ่อได้บ่ใส่ท่อบ่ได้อ้าอันนี้ก็จอดให้เพื่อน โหลดคลิปกอนพี่น้องเลยเดี๋ยวเขาสิไปเพื่อทางบ้านหนองเพชรทางพวกทางรักษาสิมหาผมโอเคพี่น้องเนะตัดผ่านมากอยู่ทางบ้านหนองเป็ดเดี๋ยวัวชิดสีสส่ถามก่นถามเพิ่นก่อนว่าบ้านเพิ่นมีอันรถเทคเตอร์บ่นฮะเอาจะไปกําลัางสะถามสบายดี<ป>อันบ้าน,นเจ้ามีอันรถ รถแท็กเตอร์ป่ะรถรถเกตรถกวดนะนะบ้านใดมีพะโมกบอ่ะรถเกตป่ะรถแท็กเตอร์รถไทยนาคูกุต้านี่เจ้าคูกุต้าเรื่องบ้านัดปุ๋งรอเขมทานนี่บอ่ะบ้านปุ๋งม้านชื่ออะไรโอู้สิบีไลผู้แถวชีฮอดบ่ย่างพูเนี่ยเนี่ยเ่ชื่อไรอยู่นี่ผมมีเนาะ บอกว่าพิษแล้วสิงแดงบอกพิษเพระบ่อบ่อบอ,ล,บอ,บอลอยอไก่เติบได้คันบ้านสีวิไลวิตไปนี่แะเนะ,นะไปไ,ไ,ได้บบน,นี้น้องพมไีไปขวานเลยไปคือเพื่อนบอกแน่นะว่าบ้านสีวิไลไปมีไก่เติบได้ทุกคนเลค่าใช้จ่ายเนี่ยนม่ได้เพิ่มขึ้นอีก บ้านนนียงนะบ่มี่บอกน้องพมีบ่มีชุนไลก็จะออกไปหายไปหน้าเขาได้อืมบ่แม่นยังพี่น้องตอนนี้น้ำมันลดกะใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วใกล้สิได้สุกพ่อมีสุกใกล้สิเบิดแล้วก่อนไหนเนาะไปยังดอกมาไลคนอยู่พ่อมีต้องไปสุกอันนี้บ้านหนองเป็ดต้องขี่ไปอีก ขี่ไปอีกประมาณาไก่คือว่ายังไก่อยู่เลยเกือบกับบ้านนะนั่นพูดย่องพี่น้องบ้านพู้ตู้พายบ้านพู้ตู้พายพู้ตู้พายมีเด็กกีก่อย่างเนีพวกขี่ไปอีกเหลี่ยมรุ่นอีกน้ว่าสิมีหรือบอ่โดยคันบ่มีได้สักขึ้นนักบ้านนีเนาะคันเซโนนี่ใกล้เนาะเผื่อเผือ่อสิมาเนาะ เชโนนี่ิบุืดเชโน่หนิเนาะแมนเชโน่หนิบุืดบันโคกกระมีอยู่ไหนน้องพอมีเนาะคือบ่ันโคกใหญ่คือบ่จ้างพี่น้องสาลัมพรเพื่อนกระบองมาเพื่นกระบองมาบ่อันบ่อันพอมีถามแล้วเมืนบ่เพื่อนอันพ่อบ้านวอนเนาะดิเพื่อนกระบองมาตีทำงานน้อยเพื่นกระบองยากทับนะเฮาเป็นสีไดภาษาเราไปเซียงบึ้งนี่จุดมือเม็นบ้านหนองเพชรตอนนี้บอ อันนั้นบ้านนกเป็ดน้อยด้ดีตัวนี้บ้านนองเป็ดใหญ่เลยนี่นะคนเต้ได้ดีบ้า,นนายยนนคนเต้นนเ,เนาะคนเตนะ้คือนักเลยบ้านพี่น้องเลยเนาะน้องแดงนี่เป็นคนบุญมีอยู่แต่ว่ากำจำอยากมาบางังเลยพี่น้องเด้อต้องให้เป็นเหตุบุญบ่เอาเอาใจสวยกันเลยพี่น้องใจสวยทานเทีเบ้านหีือว่คนเต้เนี่ยฉันไปถามบ้านอย่างนี้ cái là một nằm trẻ cả này đừng nghỉ hơi đi rồi lại rồi ôm được không nào tham mê phơi để khỏi chì lông bị tham lấy chữ sting đi rồi mày gìn lấy qua qua lên được ngon đây ขามือก้องขามือกอก้อนสุดท้ายถ่ายเงินเดือนออกเหลือแต่ใบเศ้าบาทเบิด์ตแหลี่น่อยเนาะแบบพามีบอลงบ่จะพามาหลุด่ลงอ๊บสบายดีเด้านบ้นเจ้านี้านมีรถรดรถไขนาบอลตอร์นะ เป็นด <si okay? ุ๊ดเปดุดนะให้ไปจ้าเปนดุดดุดหน้าให้นี่นาะี่บ่อผ่านมาละนีบ่อน่ะันหนึ่งอาามจินี่คือบ่มีเสเนาะคือบ่มีว่ะเจ้าว่าอาทำไม่รุ่นเนี่ยปจาะทำไม่รุ่นแหละรบจักเนาะโดย แต่ว right. I mean, mm, ่าอีนม่มีนกบ้านมีเนาแล้วซึ่บ่อแค่เออมีสานอ่าซึ่นบอกซื่อเนี่ยอันเดียบงอกอ้้อยากไปเฮ็ดปั๊บหน้าดิงเขาซีตั้งเพื่อนนะน่บ้านนันยางนี่ก็ใช่บ้านของเป็ดีเนาะเออาต้องได้กลับไปอีกโดยกลับไปมาบ่ทำของนี่บ้านโป้งบ่านึงบ้านโป้งเขาข้ามตึงบ้านโปงแถว บ้านสีวิไลบ้านชีวิไลบ้านสีวิไล,ไลน,น้อนเ่งอันนั่นสีชีดีกว่าเด่อนี้ก่อนแกน้นองเป็ดนี่มีมเขาตุ่มถามลายบอลก่อนเนาะลุบเขาต้องได้กลับไปแม่ไดเป็นรถป่าเด้อที่นั่นวหมดมีคนโทรมาได้กี่นี่กถจักรโอเคพี่น้องกี่นี่เราจะไปบ้านนั้นทางบ้านประตูาพาย ไปไปกลับมาบ้านหนองเป็ดคือเกา่าเพราะว่าไปถามไวรุ่นไปรุ่นบริเวณคนบ้านนี่เขาก็บระจักเนาะวันนี้ถามคนบ้านนี่มันอีดเดียวชิลุ่มไปถามหวานอยู่ใกล้บ้านนองแดงนี่แหละไก่ลายก็พอได้ไปตุ๊บถามจะคลองเงื้ยนเพิ่อนน้องเลยไช้รถกบล่างอันนี้เพื่อนเพื่อน,นอกบบอนนนอนไ็ได้คร้ที่เจ้า โ,นะโอเคโทนนี่เนาะไปอันแก่วัวามัมาถอบนบสบายดีสบายดียดอันที่บ้านนะเป็ดมีมีรถรถดุดอยู่บ่มุดขอนะน่ะแห่นข้นหนึ่งบ่ข้างไหนเหืออเดินใี่นี่ลงมาหน่นะลังนั่นน,น่ะนั่นะะนะไ,ไม่รู้ต่างขัอยู่เหื่ออยู่บนเนาะ S <S <S <US 2> นี่เบอร์โซ่เพื่นบอกคนอันลูกเมียเพื่นอยู่อยู่บ้านเนาะเพื่อนนาหมดทางบ้านกะมาเนาะอ่านาเป็นทางแม่เละที่ทองอยเพื่อนบมมีบอร์เนาะเบอร์ถ้าอยากจ้างไปดุดแหงอยู่บ้านตรงยางนี่นะจะไปปั๊บหนาดินไงผมมีคนอยู่เลยบอสเฮือนเพื่อน พอฉีติดต่อคนได้เบอร์ทอเบอร์โตน้ำมันไก่ขอมีบ้นเนาะตอนได้น้องมาหาผลจากเซียนตอนแรงตอนแรงตอนแรงบ่จังมา ตอนแรกเลยผนมาะหน้าบ่ะประมาณตุมมงห่าหกปุ่บชือเพื่อนได้เจ้าของรถป้ายงเฮมเมเออลูกรหัสปู้ขับรถปลาเฮมมาเฮือ แล้งเนาะทาวงพ่อเพื่อนซาเชอถ่าแนนอคำว่าไปบรนปงกัไก่เนาะไก่มันชิได้ใช้คาใช้ใจลายอีกขนาดจังนะแมนดูนี่ใครนังกไก่หนึ่งที่ไปวิทย์โค้งนี่ก็หอดเนาะวิทย์อันวิทย์บรรจาดก็หอดเลยมันเนี่ยโดยาสะขวาใจเด้อแม่าใจเด้อโดยโดยเิดท่โต้กับบมี คอยต้มเลยพี่น้องกินนี่เนาะไข่ใจจนอยากฉลายคือรถบัตรกับป่นอัดรถตฮุนไดปั่นอาร์ตรถรุ่นเก่าเขามีบ่ได้นี่ฮั่งเนาะจะอ่านแต่เพิ่งน,น,งน,นไงฮาน อันนี้เราอับไวประตูจนอยากฮักพี่น้องเลยเนาะค่อยเป็นอย่างว่าอยู่อันนี้เขิตึ้มโทษซาดายก็ตึ้มวันไหนจะเอาใครมีรถที่เข้าใจพี่น้องเนาะโดยเอ้าเขาเลือกวันนี้น้องพอมีโดยเพราะว่าช่วงตอนเว้นซัมนี้น่ะทั้งเจ้าของรถเท็กเกอร์บันชีบ่อยู่เ้อถ้ามาอยากพ่อเพื่อนเขาต้องมาตอนแรงตอนแรงนี้เนาะต้องมาตอนแรงเพื่อนเอาละ เบอร์โทรติดต่อเพื่อนกับโบมี่ที่เพื่อนเพื่นอยู่นี่นี่ภาคนี่ภาคคนเมื่อนาเพิ่นจดให้บอลลอยอยู่ไดอ้าวกระปถามน้ำบอลลอยเพื่อนแล้วใช่เราบอกโบมี่เราบ้าจุดหายแต่ว่าเขียนไว้ในคางเฮือนนองแดงเลยฝนตกห้ามมันลึบลึบมันลึบแล้วเป็นจังได้ปะมีแต่ว่าถามมือแรงมือนั่นนะเพื่อนพ่ออายุมือนั่นนะแต่ว่ายังบุบๆเกันดีมือนั่นนั่นบอจะโทรหาเพื่อนบอ บอลเลอันนี้ยินบอลอยเ่ามือ่นมือว่านนี่อันมือก่อนหันมือตอนที่ว่าเขายังบรทธานว่าตกแต่กันทนาเรื่องทีช่างองแดงดีแต่คนแบบคนมาอยยุในมาในนี่เหนีคนว่าคัน่าพ่อมแล้วคนชีลงมือเลยปะคนเคียนเบอร์ไห้ปันนี้เขาท้าปะคนอยู่บ้านได้ปะอยู่บ้านน้องเป็ดแบบคนชื่อนี่ได้เป็นกับบรได้บอกโบกุลคนวะไม่ได้เขากะคนก็มีเบอร์ จังไถ่าถ้าตอนแรง่งแรงๆคำคำมันจะออกมาหาเพิ่นฝ<ม>นนี่คือิเบิเดเตะๆพอดีเลยมืออื่นน้ามันก็แห้งลงอีกโดยอหรือว,ว่าคันมีบดบรรนยางข้าวเกาเจ้าพุ่นเนาะคันมีะนะเห็นไหมหรือว,ว่าเขาเป็นหล่อบางทางบรรณยางน้ำ่นว่าโ<ม>บ,บมีบรรน,ญญาน<ม>ยางนะที่บ้านนี้นะมีคันหนึ่งบ,านนงบานนง้านนี้คันที่ที่เ้าสีถ่านี่แหละไอ้ข้าวเปนบ้านปุ้งนะซีหาขันแต่ว่ามันไกล ไกบบันโพเอาเกือมหอดรักษาชิมหะอไก่เลยค่าใช้จ่ายมันสิลายเหยลายละอีกยัางวันนี้งานในน้อยนี่เขาบรอจากมามันไก่ดิคันตัวนี้ันไก่หนิเดี๋ยวเขาอยากเห็ดนอายุแมนปิดไปเขคเดียวเนะแมนน้อพรมีวันได้แอ่ะ หรือว่าอันคันน้ำประทันบุกเบิกดินพาน้องไปเปิดบัญชีบ่หรือว่ายังไงเปิดเป็นซีเมื้อนี้บ้าแน่พังเบิงเก่าโมงเข่งหนึ่งเนาะโอเคโอเคเอาพังเบิกเด้อชาเด้อเดียวเบิ่งกินน้ำให้คิดออกก่อนเฮงมือตึ๊บเลยพี่ก้องเลยคือออกแล้วไม่แต่วันที่เจ็ดสิบห้าเปิดเปิดบัญชีแล้วมื่อนี้เขาอยากแข่เวียก อ่ลเวียกมันไปหนาเนาะห้องปรมมันอยูบบนเก่าเฮห้องกระช้กับเมื่อบอกน้องแดงยิกได้นน่ว่าอ่ามือนี้อาจจบ่ได้ดุดเนาะ็ได้่ะราคานะบอบ่าฮะเขาว่ามันพูดภเจ้า่อยคิว่ากับ่อยหอผมีเบอร์เพเ่อบ่เลยไปหาเงินผมเลยปะ เพื่อนอะไรเพิ่นบอยู่เฮือนถจ้าบุพังขวาอธิบายเลยกินี kind of ่เพ so so like ิ่นออกไปหน้าส่วนรถดนะเพิ่นไปเวียเวียลูกเมียอะไรปอกไปหน้าลูกเมียอยู่หน้าเขาไปตุ๊กกะแหล่มือแลงเขาจงเข่ามาน่ะมีแต่เจ้าที่อยู่เพื่อนเพิ่นนะมือเร้งแล้วจะมาหาเพิ่นโดยอยันมีหาแถวบันพีนบุกเอาแถวนั่นเนาะแมนคารามีกันแถวบันพีนี่ก่ใกล้เติบเนาะที่ซ้ำกันกันมาเนิอันใกล้กลัวได้ มีบ่เละไปหาบึงบ่มันพีนมีบ่วันพีนตรงนี้มันก็หายากเล่พี่น้องเลนาะเพราะว่าช่วงคนะเ็ดไทยเห็นหน้าแมนปลูกมันบางคนก็ไทยชวนมันชวนอ้อยแมนแมนซุดพี่น้องไอ้ซุดแต่ลิงอยากซอยน้องแดงไก่ก็มีอยู่แต่ว่าเย็นมันแพงพี่น้องเลยไก่เขาอาแพงไนมันเขาก็ต้องเข้าใจถ้าของรดเพ่นขัเพืชไม้เฮาน่ะมันแบบบุกคุ้ะเห็นใจเพืชธรรมาบัดลุกเนาะ มาบัดลุกลุกขึ้นพัดเขาบัดไปอยากเข็ดได้มีพยอยากเข็ดได้เนาะไม่มยำให้ยำหน้าสักทะลุมาสิเป๊ซไซด์แบบนไปเบิ่งอยู่บ้านพีนบ่อาชี ฉันได้ไปถามอยู่บ้านพีนแต่ว่าเดี๋ยวกับมือให้น้องแดงก,ก่อนถ้ามือคิดก่อนว่าจะเอาจุดไดนตอพี่น้องพี่น้องบอกว่าเบอร์โทรนะน้าที่เบอร์โทรคนจุดไหนเนาะโดยนหน้าที่จะเซฟไว่พ่อพี่บร,บริษัทไว้บ่โว่เล็บมือนั่นก็คอ,อยบอริยูได้สุ่มหอบบริยูได้เหมือนันสุ่มเฮาพาน้องไปชายเกา ไปขวดนั่นด้อืมเพิ่นเอาทั้งโจทย์แหวนคือลืบเอากี่ท่านบ่างทานไฟโอเอาทานไฟผลถือหล่นลืบครับเห็นได้บาทอีกเนาะก่อนเดินบันทึกเดินบันทึงยางกระบบมีเนาะบานโค้กเพิ่นกระบบมาให้บ่อรังพมี ขันนี้ยราันโคกเนาะอนโคกขั้นหนึ่งเ็นโคกกันได้งานน,นิดนอยคกระบวยนะทับบานไหนได้แม่คนเพิ่อยู่มัน,วมนบวกลมบ้านนี้กระบวมีบ้านนี้น่น <c oughs> บ้านข่อยบอกรายได้บ้านข่อยรายคนจีบ <laughs> บ้าน <laughs> กนะไกเลเนาะหลายประมาณเนี้ยหลายรถก,ก็เตกันคือว่าเอาละมันไกลเพิ่นกษียณขันมากกันมาะกดาวเพง่งดาวเพลงเนี่ยไหนก็ซีโนหนึ่งนีง่หนึ่งนี่เพิ่นตรงไรแห่งเรือขาน้ำมันรถเพิน่นโดยแห่งพอกับขาน้ำมันเพิน่นสองขาน้ำมันแล้วต้องเรือเด้ต้องเรือเจ็บเพิ่นเด้ิมันบอกโดยเหตุยังให้ซื้ว่าอยากได้เนาะมันมาเลยอ่าต้องแบบนั้นทุกคนเองเดี๋ยวสิเมื่อตั้งหลักก่อนนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ ฝากคนพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะแต่การฝากคนไลค์กดแชร์อะไรพี่น้องไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาที่แหละมันคือมี FC คอมเมนต์เข้ามาเยอแน่ทางตัวซิดจากทํากทำความดีนียากอะไรมีปัญหาตลอดแต่กจักเฮ็ดตัวสิดธ์นําบริยานตรงเนาะปัญหาแต่ว่ามันกะมันโบมันวบ่ลาบลื่นนะนะโดยแต่กับ บมเมนตยังดอกธรรมครับโมเมนย่ำฝ่ายย่ำฝนน่ะเอาคอยเห็ดไปกับมันก็นได้อยู่ดอกอันะไรนะมันมัทำบัตรจกักรยงฝนตกได้ไดีพี่น้องเทาบัตรยันมันเอ็นโบทันน่ะนะกำมีแต่ฝากพี่น้องมาเลยเนาะซอยพี่น้องเอพซีหรว่าผู้ใหญ่ใจบุญลลในหลายคนในหลายท่านเนาะถ้าว่าบ่มีพวกท่านแต่ละคนนี่เอากระชับไปต่อบ่ได้ะกะ สวยเลยมากอะติดต่อมาได้เด้อะเดี่ยวจะสิบินสะพานบุญไห้เนาะอ่ะสำหรับคิมมี่อะตัวชิดน,น้องข้ามีเลยคกะน้องตุไซกับสิไรคอรตัวอมลาพัชก่อนกินแล้วเนาะพ,พ่อกันในคลิปหน้าเพื่ออะไรพี่น้องเลยคลิปนี้จะาในก้าวคำว่า,าสบายดีพี่น้องสบายดี